ครับพี่น้องครับมานี่รูปผมมันปั้นวันเกิดผม 15 กุมภาผ่านมานี้ โอ้โห มันปั้นทั้งวันเลยด้วยความรักผมนะผมก็รักมันส่งเสริมมันมาตลอดนะจนเดี๋ยวนี้มันเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ร่ำรวยมีลูกน่ารักนะฮะมันก็เลยถามผมว่าจะหล่อได้ไหมผมบอกหล่อดิเอาเป็นเงินค่าลูกมึงเลี้ยงลูกมึงค่าการศึกษาลูกมึงเอาเลยหล่อเลย สวยงามนะฮะถ้าใครอยากให้ผมเซ็นให้ได้ ผมก็จะเซ็นบอกปั้นดีเว้ย <laughs> เชียร์มันหน่อยนะฮะมาเอาลายเซ็นทีหลังก็ได้ ที่จริงเอาของมันก็พอ แต่ถ้าใครอยากได้ผมมาชื่นชมว่าฝีมือมันดี ผมเซ็นได้นะ
ขอบคุณอาจารย์มากครับผม
แล้วเซ็นข้างล่างข้างหลังให้บอกว่าฝีมือสุดยอดนั่นแหละเฉลิมชัยเอ้าขอให้มึงเจริญเอ้า
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณที่เมตตาครับผม
ใครอยากได้ซื้อเลยนะซื้อเลยสั่งจองได้เลยนะเดี๋ยวหมดผมหนึ่งตัวอยู่แล้ว <laughs> ตัวแรกเอา
ขอบคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์ว่าโอเคครับ
เอาละดีละดีละ
ขอบคุณอาจารย์ที่เมตตาครับผม
เอาเลยหยอกเลย
ครับผม
กล้าลูก